ก็โบก็มีผู้แนะนำนะคะผู้เปิดโอกาสธุรกิจอันยิ่งใหญ่ของโบนะคะไม่ขอบคุณเขาไม่ได้นะคะขอบคุณบูเดมอนพี่หนูเล็กกัญญารัตน์เกตพิบูลค่ะ และโค้ชนะคะที่คอยสอนงานตลอดแล้วก็ดูแลโบมาตลอดจนมาถึงวันนี้นะคะขอบคุณพี่หนูเล็กกัญญารัตน์เกตพิบูลและพี่เทนวเรศชัยอ่อนทรัพย์ค่ะ กว่าโบจะมายืนอยู่ตรงนี้ได้นะคะโบก็มีอดีตค่ะก็เป็นอ้อลืมนะคะไม่ได้เลยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะสองผู้ก่อตั้งนะคะ ที่เปิดบริษัทดีๆแบบนี้มาแล้วก็ทำให้แม่ค้าปลาทูคนหนึ่งนะคะมีจุดยืนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็พลิกฟื้นชีวิตนะคะได้ชีวิตใหม่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งขอบคุณ นายแพทย์ทวีเกียรติชวนันท์แล้วก็ ซี อี โอนพกิจนิธิเลิศวิจิตรค่ะ โบเป็นแม่ค้าค่ะขายปลาทูนึ่งตามตลาดนัด ในรูปกับตัวจริงอันไหนสวยกว่ากัน
ตัวจริง
ก็ขายมานะคะสิบสองปีนะคะกับความมุ่งมั่นทุ่มเทขยันทำปลาเองค่ะควักปลาเองหักคอปลาเองแล้วก็ขายเองนักเลงพอ
เออ
กลับบ้านค่ะสี่ทุ่มห้าทุ่มแบบนี้ค่ะสิบสองปีค่ะ โบรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตการขายปลาทูนึ่งเนี่ยมันเป็นชีวิตที่ดีแล้วเป็นแม่ค้าไม่ต้องเป็นลูกน้องใครเพราะโบเคยเป็นสาวโรงงานมาก่อนโบต้องเข้าตามเวลาออกตามเวลาแต่ที่นี่เราไม่มีเจ้านาย แต่ธุรกิจเนี่ยมันคือเจ้าของชีวิตโบเลยค่ะ สิบสองปีที่โบมุ่งมั่นนะคะแล้วก็ตั้งใจขยันค่ะ จนโบประสบความสำเร็จค่ะจากคนไม่มีอะไรเลยนะแล้วประสบความสำเร็จสามารถซื้อบ้านได้ ด้วยเงินขายปลาทูซื้อรถได้ด้วยเงินขายปลาทูกับสิบสองปีค่ะ แต่สิบสองปีค่ะที่โบเข้าใจว่าเนี่ยคือความสำเร็จของโบแล้วค่ะ สิ่งที่โบไม่คาดคิดเลยโบไม่คิดเลยว่า มีบ้านแล้วมีรถแล้วคิดว่าสำเร็จค่ะ แต่สิ่งที่โบไม่คาดคิดโบเจอกับวิกฤตเศรษฐกิจต้นทุนราคาปลาที่แพงค่ะแล้วคู่แข่งก็เยอะสองเจ้าสามเจ้าเต็มตลาดไปหมดเลยทั้งฟ้าทั้งฝน เราพยายามขยันค่ะเราพยายามตั้งใจขายของแต่สุดท้ายค่ะ เป็นหนี้ มีบ้านมีรถแต่เป็นหนี้ค่ะ หาทางออกไม่เจอเอาหนี้มาใช้หนี้ ไม่รู้จะทำยังไงค่ะ เวลาที่เป็นหนี้ หาเพื่อนสักคน ไม่มี ไม่มีใครค่ะช่วยโบได้เลย มีแต่โทรไปหา คนที่โบรักมากที่สุด แม่ ไม่มีตังค์จ่ายค่าบ้าน ยืมหน่อยดิ ไม่เคยคืน ยืมแล้วยืมเล่าค่ะประคองไปแล้วประคองเล่าสุดท้ายไปไม่รอด แม่ถามว่า ไหวไหมลูก ถ้าไม่ไหวก็กลับมาอยู่บ้านเราเถอะลูก เจ็บปวดค่ะ สิบกว่าปี ขยันมุ่งมั่นตั้งใจค่ะยอมทิ้งลูกยอมทิ้งแม่มาเพื่ออะไรเพื่ออยากมีชีวิตที่ดีอยากกลับไหมโบอยากกลับมากค่ะในวันนั้นโบรู้สึกว่าโบไม่อยากไปต่อแล้วโบท้อแท้กับการเป็นหนี้ ไม่รู้จะทำยังไงไม่มีทางออกในชีวิต ตัดสินใจประกาศขายบ้านค่ะ บ้านที่โบทุ่มเทค่ะขยันมุ่งมั่นสิบสองปีกว่าโบจะประสบความสำเร็จได้แต่สิ่งที่มันยากมากกว่ามันคือการรักษาความสำเร็จ โบไม่สามารถรักษาความสำเร็จนั้นไว้ได้ โบไม่รู้จะทำยังไงค่ะกับชีวิตอะไรมันขนาดนี้ขยันนะ ไม่รู้ค่ะ ความโชคร้ายแต่มันก็มีความโชคดี โบมองเห็นค่ะในสิ่งที่โบมองหา โบโชคดีที่มีลูกค้าค่ะถือนิตยสารมาที่ร้าน แล้วหน้าปกนิตยสารเล่มนั้นค่ะ มันเปลี่ยนแปลงชีวิตโบ มันคือแม่ค้าปอเปี๊ยะค่ะ ที่ขายของตามตลาดนัด แผงติดกับโบ แม่ค้าเหมือนโบ หายจากตลาดไปสี่ปี แต่ชีวิตเขาไม่เหมือนโบ ชีวิตเขาดีขึ้นชีวิตเขาประสบความสำเร็จชีวิตเขามีบ้านชีวิตเขามีรถ แต่ชีวิตโบค่ะสี่ปีโบอยู่ที่เดิม ยืนอยู่จุดเดิมขายปลาทูอยู่เหมือนเดิมกระทะใบเดิม ที่เดิม และ กำลังจะหมดบ้านกำลังจะหมดรถ วันนั้นมันเลยทำให้โบรู้สึกว่า พี่เล็กมาชวน แต่โบปฏิเสธค่ะโบคิดว่าชีวิตโบดีอยู่แล้ว โบเลยปฏิเสธโอกาสของโบค่ะโบไม่ได้ปฏิเสธพี่เล็กเลย เขาไม่มีโบค่ะเขาประสบความสำเร็จได้ เขาเป็น Blue Diamond ได้เขามีรายได้แปดแสนได้เขามีรถมีบ้านได้ เขามีชีวิตที่ดีได้ โบกลับมาถามตัวเองค่ะ แล้วคุยกับตัวเองใหม่ เฮ้ยโบ ธุรกิจแบบนี้พี่เล็กมาชวนไม่ชอบไม่ใช่ ไม่ใช่แนว แต่คำถามคือโบชอบขายปลาทูไหม โบชอบเป็นสาวโรงงานไหม โบชอบเป็นลูกน้องเขาไหม โบชอบออกไปอยู่กลางแจ้งตากฟ้าตากฝนไหม โบไม่ชอบค่ะ แต่โบทำไมโบถึงทำ โบทำเพราะเงินค่ะ โบอยากรวย โบอยากมีชีวิตที่ดี โบอยากดูแลพ่อแม่ครอบครัว โบทำเพราะผลลัพธ์ และถ้างานนี้มันให้ผลลัพธ์แบบนี้ได้ มีรถมีบ้านแบบนี้ได้ เอาไหมคะ คุยกับตัวเองจบวันนั้นค่ะ ตัดสินใจค่ะ โทรหาพี่หนูเล็ก เข้าบริษัทค่ะ สิ่งที่เห็นคืออยากประสบความสำเร็จทำยังไง เห็นบ้านเห็นชีวิตที่ดีบริษัทสินค้าแผงไม่เข้าใจค่ะ แต่สิ่งที่โบเห็นเลยคือ โบอยากสำเร็จ โบถามพี่หนูเล็ก พี่หนูจะทำยังไงหนูจะสำเร็จเหมือนพี่ พี่เล็กบอกว่า โบ โบดูพี่สิ แม่ค้าปอเปี๊ยะค่ะ เป็นแค่แม่ค้าธรรมดาประสบความสำเร็จได้ แล้ววันนี้เราเป็นแม่ค้าปลาทูอะทำไมเราจะสำเร็จไม่ได้ คนธรรมดาธรรมดาทำได้ เราก็ทำได้ เข้าบริษัทไปเอาความเชื่อค่ะ หลังจากนั้นอยากสำเร็จทำยังไงคะ โบต้องเรียนรู้ต้องพัฒนาตัวเอง โบต้องเข้าฟังก์ชัน ปลาทู โบต้องฝึกไหมคะ ต้องฝึกทำไหมถึงจะทำเป็นขายได้ ธุรกิจนี้ต้องเรียนรู้ไหม เข้าค่ะ The Success บอกให้เข้า เข้า ครั้งที่สิบสอง เข้ามาเรียนรู้ตั้งใจค่ะ คนพูดบนเวทีเหมือนกัน วิทยากรคนเดียวกัน ทุกอย่างเหมือนกันค่ะ แต่ความสำเร็จไม่เหมือนกัน ทำไมรู้ไหมคะ ก็เพราะความตั้งใจมันต่างกันไง วันนั้นมาอยากสำเร็จอะ ตั้งใจค่ะ จด เรียนรู้ ไม่นั่งหลับ ไม่ออกไปข้างนอก ไม่แทบจะไม่อยากเข้าห้องน้ำเลย อยากรู้ว่าทำยังไง ได้วิธีการค่ะ จากคนที่ประสบความสำเร็จ เข้าระบบ สาม สี่ ห้า หก สาม สี่ ห้า หก จำค่ะ แล้วทำไงต่อ พัฒนาค่ะ ออกไปลงมือทำค่ะ เรียนแล้วไม่ทำ Success More จ่ายตังค์ไหมคะ
ไม่
ไม่จ่าย เริ่มจากการอัปเกรดค่ะ การลงมือทำ ทำมันทั้งที่ไม่พร้อมนี่แหละค่ะ ถ้าเราพร้อมคงไม่ได้ทำ ทำมันทั้งที่ไม่เก่งค่ะ คนเรามันไม่ได้เก่งมาตั้งแต่เกิด แต่มันเกิดมาแล้วมันอยากจะเก่ง หนึ่งคนก็ทำค่ะ เริ่มขยับมาค่ะหลังร้าน อ่าสักสี่คน พูดรู้เรื่องไหมไม่รู้ค่ะ แต่ขอให้ได้พูด ขอให้ได้ทำ ขยับมาเริ่มร้านกาแฟค่ะ พัฒนาความกล้า กลัวไหมกลัว ทำทั้งทั้งที่กลัวค่ะ อยากสำเร็จอะ จัดเฮาส์ค่ะ สิบคนขึ้นสอนงานค่ะสปอนเซอร์ค่ะพัฒนาตัวเองขึ้นมา ทำไงจะสำเร็จต่ออ่ะอยากสำเร็จอ่ะ พูดให้ได้ค่ะ restart ค่ะ ทำยังไงอ่ะ จนวันนี้มาขึ้นยืนพูด สามพัน กว่าคนวันนี้ได้ไงคะเริ่มต้นจากวันนั้นแค่หนึ่งคน พอออกไปลงมือทำเป็นไงคะเจอไหมคะปฏิเสธ ชวนแล้วไม่มามาแล้วไม่ฟัง ฟังแล้วไม่สมัครสมัครแล้วไม่ทำทำแล้วไม่ทน สำคัญทนได้ไหม ถ้าไม่อัปเกรดค่ะความอดทนเป็นยังไงคะ ตาย มันต้องพัฒนาศักยภาพทางความคิดค่ะกรอบความคิดของเราเป็นยังไง แม่ค้าปลาทู ทำไม่ได้หรอกชีวิตเป็นได้แค่แม่ค้านี่แหละอยู่ในตลาดนี่แหละเป็นได้แค่ขี้แพ้ ไอ้แค่กระจอกคนหนึ่ง สุดท้ายก็กลับไปเป็นมนุษย์เงินเดือน หาเช้ากินค่ำ ชีวิตมันมีได้แค่นี้
<laughs> โคตรเจ็บปวดเลย พูด
ทำยังไงอะ กรอบความคิดเรายังเป็นแบบนี้อยู่ต้องพัฒนาค่ะ ออกไปลงมือต้องออกไปพัฒนาด้วย เข้างานวายค่ะ คอร์สที่ทำให้โบค่ะรู้เลยว่าชีวิตเราไม่ได้เป็นแค่แม่ค้า หมดเวลา ชีวิตไม่ได้เป็นแค่แม่ค้า ชีวิตเรามันดีได้มากกว่านี้ สุดท้ายค่ะ โบก็ได้เข้าคอร์สนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ ซี อี โอ นพกิจนิธิเลิศวิจิตรนะคะ ยืนสอนตั้งแต่แปดโมงยันห้าโมงท่านเป็นเจ้าของท่านเป็นบริษัทมหาชนเจ้าของบริษัทท่านยังทุ่มเทขนาดนี้เลยแล้วเรามันเป็นใครทำไมเราจะไม่ตั้งใจ โบตั้งใจค่ะเรียนรู้พัฒนาตัวเอง เราต้องมีนะคะ สุดท้ายเราต้องพัฒนาค่ะ การต่อสู้การยืนหยัดให้มากพอโบต่อสู้โบยืนหยัดค่ะวิกฤตเศรษฐกิจวิกฤตโควิดปัญหามันไม่ทำให้เราตายแต่มันทำให้เราโตค่ะ วันนี้เราไม่อยู่กับปัญหาอยู่กับการแก้ปัญหา ต่อสู้ค่ะ ฟังค่ะ ซี อี โอ เยอะๆแล้วจะมีการยืนหยัดค่ะวันนี้ค่ะเจ้าของค่ะท่านไม่ย้ายไปค่ายไหนค่ะ ท่านไม่ไปไหนท่านอยู่ที่นี่ โบก็จะอยู่ที่นี่เหมือนกันค่ะ จากวันนั้นค่ะโบเป็นแค่แม่ค้าปลาทูค่ะจนถึงวันนี้โบก็เป็นตำแหน่งไดมอนด์นี่รหัสคู่โบนะคะ มีรหัสคู่มีแฟนแล้วนะคะสวยๆแบบนี้ ก็ รหัสคู่โบค่ะก็ไม่เคยเลยคืออยู่เบื้องหลังนะคะแม้แต่วันที่กินไข่ต้มไม่เคยบอกให้เลิกทำ Success More สู้ตลอดค่ะ ขอบคุณรหัสคู่ของโบนะคะ จากวันนั้นค่ะ รายได้หายโอเคค่ะ รายโบก็เป็น diamond นะคะที่มีรายได้ มากกว่า สี่แสน บาทต่อเดือนค่ะปัญหาทุกอย่างจบรายได้รวมหกล้านกว่า จบค่ะปัญหา วันนั้นค่ะวันที่โดนรถยึดไปสองคัน ได้รถใหม่อะค่ะกับ Success More อะค่ะ ซื้อรถใหม่ป้ายแดงให้แม่วันแม่ค่ะ ได้รถ Transform อุทิศให้กับ Success More อุทิศให้กับ Transform ค่ะแถมเครื่องบินอีกหนึ่งลำด้วยเงิน Success More แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ บ้านที่เคยประกาศขายรักษาไว้ด้วยเงิน Success More ที่อ่ะซื้อเงินสด ได้แต่ตัวเลขไม่ได้หรอกเงิน กดไปรู้ไปเลยว่ามันเงิน Success More ล้านหนึ่งจ่ายไปเลยค่ะ แล้วก็โบได้ท่องเที่ยวนะคะฝรั่งเศส จากวันนั้นค่ะที่โบไปแค่ดูไบ เป็นอะไรที่มันแบบ เครียดมากๆโบไปคนเดียวอ่ะทีมไม่ได้ไปอ่ะ ร้องไห้ตลอดเส้นทางดูในไลน์ทีมกำลังลุยอยู่นะกำลังสู้อยู่นะ โบไปดูไบคนเดียวแต่โบบอกโบกลับมารอบนี้โบจะพาทีมให้ไปได้ รอบนี้สิบเอ็ดคนนะคะฝรั่งเศส แถม diamond สองคนนะคะสองรหัสแล้วก็ว่าที่ diamond อีกสามรหัส แล้วก็ได้เห็นรอยยิ้มค่ะของครอบครัวค่ะ พาแม่ไปเที่ยวได้เงินให้พ่อให้แม่ให้เขามีรอยยิ้มเวลาให้ตังค์เขาเขายิ้มค่ะ เวลาซื้อทองให้เขายิ้มเวลาพาเขาไปเที่ยวแม่ถ่ายรูปนี้พ่อถ่ายรูปนี้เขายิ้มเขามีความสุขโบสำเร็จ